สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูการเลี้ยงจิ้งหรีดพันธุ์สีทองเหมือนเดิมนะคะ นี่จิ้งหรีดพันธุ์สีทองนี้เพิ่งได้ห้าวันค่ะ แต่ไข่ได้ห้าวัน นี่ก็จะเต็มพึบเลย นี่นะคะ เราก็จะให้ที่อยู่ที่อาศัยเขาประมาณนี้เลยค่ะ เขาก็จะค่อนข้างหนาแน่นนะคะ เนี่ยนะคะ อาหารเราก็จะโปรยเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะใส่ใบตอง ใส่ต้นกล้วยนะคะ พร้อมกับใบมันสำปะหลังนะคะ เพื่อจะให้เขามีที่อยู่ที่อาศัยและอาหารแหล่งอาหารอย่างเพียงพอนะคะ ส่วนที่นี่เลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ เป็นการให้น้ำแบบผิวๆค่ะ ไม่มีแหล่งน้ำหรือขันน้ำให้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็เริ่มจะเห็นตัวชัดเจนขึ้นค่ะ เขาเริ่มจะโตแล้ว เพิ่งจะได้ห้าวันค่ะ รอบนี้นะคะ นี่ค่ะ เต็มไปด้วยจิ้งหรีดเลยค่ะใครสนใจก็เข้ามาติดตามรับชมกันได้นะคะ วิธีการเลี้ยงจิ้งหรีดพันธุ์สีทอง ทำแบบง่ายๆค่ะ แต่ได้ผลผลิตที่ค่อนข้างน่าพึงพอใจนะคะ ใครสนใจก็ติดตามชมกันเป็นคลิปๆได้ค่ะ เลื่อนดูได้ นี่นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดถูกใจและติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ